12 มีนาคมซ้ายมือแซมซั่นอีสานขวามือแสนไกรศิษย์ครูอ๊อดพิกัด116 ปอนด์ที่เวทีลุมพินี มวยคู่นี้พบกันเป็นครั้งที่10แล้วนะครับ9ครั้งที่ผ่านมานั้นแซมซั่นชนะ5แสนไกรชนะ4กรรมการวันนี้เป็นกรรมการบาบูครับพันโทชัยวัฒน์จิเนราวัฒน์ กางเกงสีแดงครับแซมซั่นอีสานมวยกิ่งอำเภอจังหาร101นะครับ แสนไกรกางเกงสีน้ำเงินนั้นมวยบัวใหญ่โคราชดีคุณเปเล่ครับลูกพี่ของแซมซั่นอีสาน1และ2รวมกันครับขึ้นมาผู้ชมมั่นใจในแซมซั่นอีสานครับให้ได้เปรียบ 7-4 เลย แซมซั่นอีสานไฟนี้ค่าตัว 203,000 แสนไกร 102,000นะครับ ฝรั่งวันนี้เยอะมากครับเป็นศึกใหญ่แซมซั่นดูเลยครับเดินขึ้นมาก็ดุเลยครับ มวยพันดุมวยบูนี่ถอยหลังไม่ได้ครับ เสียยี่ห้อแซมซั่นอีสาน จับขาแทงเข่าอ้าวต่างคนต่างจับ แสนไกลนั่นสุดยอดของจังหวะฝีมือนะครับอดีตแชมเปี้ยน118 ปอนด์มาแล้ว แซมซั่นอีสานนั้นปัจจุบันเป็นแชมเปี้ยนรุ่น115 ปอนด์ของเวทีราชดำเนินอยู่นะครับลุมพินีก็เคยเป็นอ้าวแล้วครับ ครูออสบอกว่ายกมือสูงๆเสียวไส้ครับเพราะว่าแสนไกลนั้นเคยโดนศอกกลับของแซมซั่นอีสานน็อกเอาท์มาแล้ว ย่างเข้ายกที่2ครับ แซมซั่นนั้นมวยบูแสนไกลนั้นสุดยอดของจังหวะฝีมือครับ แซมซั่นดูครับเสียงผู้ชมก็ฮือฮือกันตลอดครับ อัปเปอร์คัตฟันศอกดักมามีศอกระยะประชิดครับ มวยคู่นี้นี่ถึงอาวุธครับ ชกกันครั้งนี้เป็นครั้งที่10แล้วครับ แต่พักหลังนี่แซมซั่นชนะบ่อย วางแข้ง หมดยกที่2แหมมีการเอียงข้างมองครับแสนไกลนี่น้องชายของ กังวานน้อยอศรีบัวลอยนะครับพี่ก็แชมเปี้ยนน้องก็แชมเปี้ยนครับ วางแข้งจับขาอัปเปอร์คัต ฟันศอกระยะประชิดเลยครับฟันศอกดักเลย แซมซั่นก็ไม่ยอมเหมือนกันครับ ควงศอกยังกับพม่าลำขวานทีเดียว ครูออสครับมาสอนบอกว่าตานั้นมองจ้องมือกับหมัดเขาข้างล่างใช้ประสาทสัมผัสว่าครูออสเป็นครูประชาบาลครับเล่นภาษาเหลือเกินครับ ให้ใช้ประสาทสัมผัสระวังแข้งระวังเท้าแต่ตานั้นใช้ระวังมือระวังหมัด ยกที่3ชมกันต่อครับ หมดยกที่2ครับแซมซั่นอีสานได้เปรียบน้อยลงครับจาก 7-4 เหลือ 3-2 นี่เจ๊แดงครับคนซ้ายมือภรรยาของหัวหน้าค่ายแซมซั่นนะครับมาเชียร์อยู่ตลอดเอ้าแล้วครับแซมซั่น เดินตลอดครับอัปเปอร์คัตไม่โดน แซมซั่นนี่แม่ เรียกว่าถ้าไม่นับกันศักดิ์สอเพลินจิตสักคนหนึ่งนักมวยปัจจุบันนี้ก็แซมซั่นคนนี้นะครับ อภิมหาเศรษฐีทีเดียวครับ เงินเก็บมี1.2 ล้านทอง30 บาทบ้านหนึ่งหลังมอเตอร์ไซค์1 คันวางแข้ง แหมเงินเก็บล้านกว่าไม่ใช่ของปลอมของจริงโชว์บัญชีเงินฝากได้เลยครับ จับขาอัปเปอร์คัต จะไถนาไม่ไถนาครับฟันศอกแทงเข่า เอาแล้วครับฟันศอก แม่วันนี้แสนไกลนี่เตรียมตัวมาดีเลยนะครับโดนไถนาไหมไถนาไหมเอาแล้วครับเททิ้งเลย มวยไม่กลัวกันครับ ตัดลำตัวไม่ได้โดนแข้งจิ้มหมัดอัปเปอร์คัตมียิงหมัดมีฮุกมีอัปเปอร์คัต มาเป็นชุดแล้วครับเอาแล้วครับโดนแข้ง แสนไกลจะคว้าเหมือนกันดูแซมสั้นเดินครับ หายใจไม่ทันแล้วก็ได้เรื่องแล้วครับ ดูครับ คนจะชกกับแซมสั้นนี่แม่ ต้องเตรียมพละกำลังมา 300% เป็นอย่างน้อย ดูแสนไกลดักศอก วางโอ้ยลูกนี้หนักมากแทง ถ่ายไหมเอาขาเกี่ยวเชือกกรรมการแยก อะไรออกนอกเชือกไม่ได้นะครับกรรมการจะแยกทันที แสนไกล เริ่มจะมั่นใจครับไม่ถอยแล้วครับวางแข้งอ้าวใครแตกหรือเปล่าเห็นเอาแล้วครับชาร์จ กรรมการชัยวัฒน์โดดขวางเลยครับ ว่าคุณไถได้ผมก็ไถได้ ขวาแล้วแทงแซมสั้น แทง แสนไกลจะดันจะเตะว่าเอาครับดันแล้วออกมา วางแข้งเตะแล้วคาด้วยครับไม่ให้โต้ ครูออสบอกว่าเขาแตกแล้วครูออสบอกว่าเขาแตกแล้ว แซมสั้นแตกแล้วนะครับวางแข้งยกบางแม่เตะแล้วคา ถีบเอาไว้เล่นเชือกอีกต่างหากถีบ เตะไม่โดนโดนยันเอาไว้หมดยกที่3เอาละครับกองเชียร์ของแสนไกลชักชอบใจแล้วมีเตะแล้วคาเนี่ยครับคาไว้ตั้งกำแพงหน้าไว้ครับเตะก็เบาคืนทันทีครับหนักๆเจอลูกนี้เททิ้งครับ วางแข้งเอาครับต่างคนต่างเททิ้งเข็นเลยครับไถนาชาร์จไปโอ้โหลูกนี้กรรมการบาบูขวางเร็วจริงๆมาแล้วครับนี่ครับครูออส นี่เขาก็จับขาครับยกบังเลยคุณเปเล่มาแล้วครับเปเล่ นี่เปเล่101นะครับไม่ใช่เปเล่บราซิล หมดยกที่3ครับราคาหวบลงมาครับเป็นแสนไกลครับได้เปรียบ 3-2 ยกที่4ชมกันต่อ ว่าต้นมานั้นแซมสั้นกางเกงสีแดงได้เปรียบมาตลอดตอนนี้ผู้ชมบอกแหมแสนไกลไม่กลัวซะแล้วครับเตรียมตัวมาดีบังไว้ได้ดีมากให้ได้เปรียบ 3-2 เอาครับยก4ชมกันต่อ แหมแสนไกลยิ่งชกยิ่งดูตัวใหญ่นะครับ แซมสั้นเข้าไม่ถึงโดนเตะแล้วฟันศอก ล็อก ออกอาวุธเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันไม่แรงไม่หนักหน่วงเพราะว่าแสนไกลวันนี้แหมดูครับมีพลิกมีหมุน ดึงจังหวะดีเหลือเกินแซมสั้นไม่ท้อแท้ครับเดินเหมือนเดิม แซมสั้นนี่ไม่หมดยกสุดท้ายนี่ไม่เคยสิ้นหวังดูครับกระโดดแทง ตั้งกำแพงหน้าอีกแล้วก็ดูครับตั้งกำแพงหน้าอีกแล้วแหมแซมซั่นตีไม่ได้เลยครับต้องต่อย ว่าแสนไกลวันนี้เตรียมมาดีเลยครับครูอ๊อดนี่ให้ทำการบ้านอย่างดีเลยครับ ดูสิครับยกกระตั้งกำแพงหน้าหมุนแทงดู แหมรูปมวยเหลี่ยมมวยใช้ได้เลย นี่เป็นไฟท์ที่10ของคู่นี้ครับที่พบกันเจอกันตั้งแต่เด็กๆครับยังไม่ถึง100 ปอนด์ มานี่116 ปอนด์ยังเจอกันอีก เอาละครับกองเชียร์ของแซมซั่นจับขา แม่เด้งไม่เข้าอีกครับแม่แสนไกลแกดูครับยกขาเกะกะไปเรื่อยเลยครับ กอดแนบ แทงได้ทีหนึ่ง แทงอีกทีหนึ่งเอาแล้วครับเริ่มจะได้แล้วมีทัดมาลา ชน แทงไม่เข้า โอ้โหโดน เอาแล้วครับ หักไม่ลงอีกครับ ว่า เรี่ยวแรงของแสนไกลก็ดีด้วยครับกระตุกกระชากหักก็ไม่ลง หมุนอย่างนี้ไม่ได้อะไรครับต่างคนต่างได้แบบนี้เจ้า โดนอีกหายได้ไหมยิงหมัด โดนโอ้โหสะบัดตีเลยครับ ว่าแซมซั่นก็พยายามครับแต่ว่าลูกหนักแน่นสวยงามมันไม่มีครับได้ลูกตอด ดูครับแทงก็ไม่ค่อยเข้าได้ทำท่าเหมือนจะแรงแต่มันไม่เข้าอาวุธไม่ถึงเนื้อครับ เอาละครับแม่ลำบากครับแม่แสนไกลคว้าเชือกเตะเอาละครับแสนไกลเนี่ยแกเตะแน่นกว่าโอ้โหดูสิครับค้ำนี่เนื้อล้วนๆเลยครับค้ำแทง แสนไกลนี่มาเป็นพักๆแล้วมาลูกสวยงามดูครับโดดเด้งตีเลยครับ แซมซั่นได้ลูกขยันแต่ว่าไม่เนื้อครับไม่เนื้อก็ให้คะแนนลำบาก ดูครับพยายามจะโดดแทงก็ไม่เข้าเหน็บอย่างนี้ก็ไม่ได้เป็นถูขี้ใครไปครับไม่ใช่ตีเข่า ดูครับแกเอาขาอัดหน้าขาแทงไม่ได้แหมฟันยางชักใหญ่และแสนไกล หายใจไม่ทันแล้วครับดูครับแทง แซมซั่นได้แต่ลีลาแต่ว่ามันไม่ได้เนื้อครับ จะรูดได้ไหมพลิกอ้าวโอ้โหลูกนี้แย่เลยครับ กองเชียร์แสนไกลชอบกันใหญ่เลยครับ เอาครับลูกนี้ได้ทีหนึ่งชนโอ้โหโดนเตะ ไม่สิ้นหวังครับแซมซั่นหมดยก แม่แสนไกลวันนี้เตรียมตัวมันเนียบจริงๆครับ โอ้โหลูกนี้ดันแล้วโยนทั้งตัวเข้าใส่เลยครับ แม่แซมซั่นก็คงผิดคาดครับโยกและคลึงเขาไม่โยตามไม่โลตามนี่ก็ลำบาก มวยเจอแซมซั่นนี่ถ้าแรงดีแหมก็พอสู้ได้ทนไหว บัวออสครับเมาแล้วครับโกยท้องกันแล้วเปเล่บอกให้ขยับตัวหน่อยย้ายเขากอด เอาครับเล่นของแล้วครับ ท่องคาถาแล้วครับ กำลังภายนอกกำลังภายในมาหมด ยกสุดท้าย แสนไกลได้เปรียบ 5-1 ครับ แม้ถ้าเป็นคนอื่นในราคาไกลกว่านี้แต่ว่านี่เป็นแซมซั่น ยก5แกก็มีฮึดตลอดเวลาครับ ยกสุดท้ายครับแซมซั่นเดิน ออกอาวุธเยอะครับแต่ว่ามันไม่ได้เนื้อครับ หนักไปทางน้ำ กรรมการก็เลยให้คะแนนลำบากหน่อยวันนี้ยังว่าแสนไกลมาแข็งแรงครับแล้วเตรียมตัวมาดีด้วยครับเอาละหักแล้วขึ้นเร็วสิโอ้โหลูกนี้เตะแอนไปเลย ครูอ๊อดออกลีลาหน้าดู จิ้ม แซมซั่นครับโดนกอดอีก แสนไกลก็พยายามกอดเอาไว้ครับแต่อย่างนี้ผมไม่กลัวผมรู้ว่ากรรมการไม่ค่อยให้คะแนนเพราะคุณได้แต่ลีลา ของผมจะเกรงเอาไว้เอาแล้วครับเด้งสู้ แซมเอาแล้วครับเริ่มได้ เสียงปีกลองก็เชิด กองเชียร์ของแซมซั่นพยายามมาให้เร่งหน่อยแหมแต่ตีอย่างนี้มันไม่ได้แต้มครับ ตีแปะๆครับ มันไม่ได้ นี่ครับซอยได้ตีได้เฮแต่ว่าไม่เข้าตากรรมการครับ คือแซมซั่นดันเข้ามุมหมดยก เปาะแปะเปาะแปะไป แซมซั่นก็คิดว่าตัวเองชนะแต่ว่าดูมันเปาะแปะครับ กรรมการหันไปทางแสนไกลครับ ออกอาวุธน้อยหน่อยแต่เนื้อกว่าแน่นกว่าครับ เป็นนั้นว่าชก10 ครั้ง